สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟืนเดอร์นะครับ ตอนนี้เราก็มาตะเวนนะครับด้าน บ้านพักนะครับด้านหลังนะครับถนน สายทางทิศใต้ เข้าสวนยางนะครับ อันนี้ก็น็อกดาวน์ลุงพลป้าแตนนะครับ อันนี้ก็ นะครับบ้านไทยบ้านนอกเด้อนะครับ อันนี้บ้านไทยบ้านนอกเด้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน หมวดฟื้นเด้อนะครับป้าคำใสลานปู่ปาริจิตช่างดำสตอรี่ นี่ก็จะเป็นบ้าน จิมมี่เรื่องจริงโอสตอรี่นะครับ อันนี้ก็บ้านเมฆสตอรี่ บ้านน้องวิว น้องเต๋อ บ้านแอดมินเปี้ยว นี่นะครับ บ้านแอนแฟมิลี่ บ้าน ชิด ปากแปรนะครับ บ้านพิรวันชาแนลนะครับ บ้านมนชัยชาแนลนะครับ บ้าน เสือ พาไปนะครับยังไม่เข้าอยู่นะครับตอนนี้รอไฟ เสือพาไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน อดิศรแฟมิลี่นะครับน้อง นกกี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบ้าน แม่เบ้น นะครับแอดบัต กกอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านลุงว่างนะครับลุงว่าง ตอนนี้กำลัง กำลังเตรียมก่อสร้างนะครับ พื้นที่ก็ยัง ได้อีกหลายหลังนะครับตอนนี้นะครับหลายหลัง นี่ครับตรงนี้ว่างว่างให้ สร้างบ้านนะครับ นะครับ นะครับให้ นะครับ สร้างบ้าน อันนี้ก็จะเป็นด้าน ทิศ ใต้นะครับติดกับสวนมัน สำปะหลังนะครับ เป็นบ้านเช่านะครับบ้านเช่า บ้านเช่า นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านแอดบัต แอดเบนกกอก นี่ก็จะเป็นบ้านอดิศรน้องนกกี้แฟมิลี่ นี่ก็จะเป็นบ้านเสือพาไปเสือพามานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน มนชัยชาแนล นี่ก็จะเป็นบ้าน พีรวันชาแนล นี่บ้านชิดปากแปรนะครับ นี่ก็จะเป็นแอมแฟมิลี่ อันนี้ก็บ้านพัก แอดมินแอดอ้อ แอดเปี้ยว แอดอันนี้ก็ เต๋อ วิวอันนี้ก็เบะ เมฆ นี่ก็จิมมี่โอ นี่ก็หมวดฟื้นดื้อนะครับ อ่านี่ก็จะเป็น บ้าน ของไทยบ้านนอกเด้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านน็อกดาวน์นะครับ ลุงพลป้าแตนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ครัวกลางนะครับครัวกลาง นะครับจะมีห้องอยู่สามห้องนะครับ ถัดมาก็จะเป็นโรงครัวนะครับ นี่ก็จะเป็น ที่เก็บขยะนะครับทุกวันพฤหัสหรือวันพุธรถจะมารับขยะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นที่พักนะครับ ศาลานะครับ ธิดาเศรษฐีนะครับจำนวนสี่หลังนะครับสี่หลัง นี่ก็เป็นห้องน้ำกลางนะครับสี่ห้อง ห้องน้ำกลางสี่ห้อง เราก็จะ ตอนนี้เราอัปเดตกัน อันนี้ก็จะเป็น นะครับลาน องค์ปู่ปาริจิตขัด องค์ปู่ปาริจิตนาคราช นะครับนี่ตอนนะครับตอนกลางวัน เนี่ย ตอนกลางวันนะครับก็ ก็มีการลำนะครับลำ ลำเดียวนะครับสอง ชุดนะครับ ลำกลุ่มเก้าคนนะครับหนึ่งชุด อันนี้ก็จะเป็น นี่จะเป็นครัวนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ นะครับของ องค์ปู่ปาริจิตนาคราช องค์จำลององค์จำลอง นะครับตอนนี้ก็ยังมีเปิดนะครับมีเปิด ครับตอนนี้ ครับมาลาน ลานเพลินนะครับในการ แก้บนนะครับก็ ช่วงนี้ก็ พักรับประทานอาหารนะครับ จะมี การลำนะครับลำ วันนี้ก็จะลำไปแล้วนะครับสามชุดครับสามชุด ชุดละคนชุดหนึ่งคน ตอนนี้ อันนี้ก็ เปิดขายตลอดครับถึงไม่เปิดร้านก็ยังขายนะครับ อันนี้ก็ร้านน้ำแข็งใส ขนมหวาน อันนี้ร้านถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูป ของ ร้านถ่ายรูป ครับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟูเดอร์นะครับจบลงที่ร้านป้าครับใช้ ร้านปูปีกิจนะครับอันนี้มีแต่เพื่อผ้านะครับสนใจ ศูนย์หกห้าศูนย์สามหกสามสี่ นะครับสวัสดีครับ